โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าที่นี่เขาก็มีอัปเดตใหม่เหมือนกันนะเนี่ย
นั่นตุ๊กตาหิมะที่แสนสวยงามอยู่ด้านหลังพี่ฝน
ถูกต้องแล้วนี่คือคุณ snowman และที่สำคัญนะเราสามารถเล่นสเก็ตน้ำแข็งได้ด้วย
มีรองเท้าสเก็ตแบบอัตโนมัติด้วยนะเนี่ย
น่ารักจังเลยแต่แบบว่าวันนี้เรามาวาดรูปกันไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ววันนี้พี่ฝนชวนพี่เอกมาวาดรูปนะ
เดี๋ยวก่อนงั้นเอาอย่างนี้สงสัยเราคงจะต้องไปแข่งวาดรูปเร็วกันก่อนแล้วล่ะมั้ง
อะไรเนี่ยคริสต์มาสเลยเหรอ
ใช่แล้ววันนี้เข้ากับเทศกาลพอดีวันคริสต์มาส
แล้วจะวาดอะไรล่ะวันคริสต์มาสเนี่ย
นี่ไงให้ถ่าย
อืมพี่เอกจะวาดอะไรดีนะกวางเรนเดียร์เหรอนะ
กวางเลนเดียวที่ไหนคิดดูดีๆก่อน
อืมเดี๋ยวก่อนเขาทำไมมีหนวดด้วยล่ะ
ก็ให้ทายไงใครกันนะที่อยู่ในวันคริสต์มาสแล้วก็มีหนวดน่ะ
เอลแน่นอน
ใช่เอวที่ไหนเล่าทายใหม่ทายใหม่
ถ้าอย่างนั้นก็จะต้องเป็นคุณลุงซานต้าแน่นอน
ฮะคุณลุงซานต้าเหรอ
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกด้วยเหรอ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่บอกวันคริสต์มาสนะเราสามารถวาดได้ตั้งหลายอย่างมีทั้ง snowman มีทั้งต้นคริสต์มาสมีทั้งกล่องของขวัญหลายอย่างมากเลยนะ
แต่ว่าพี่เอกจะวาดคุณลุงซานต้า
ฮะพี่เอกกำลังจะวาดคุณลุงซานต้างั้นเหรอ
ถูกต้องเพราะว่าพี่เอกอยากได้ของขวัญจากคุณลุงซานต้า
ไหนไหนเป็นไงมั่งพี่เอกวาดไปถึงไหนแล้วเนี่ย
แต่ฉันว่าแบบนี้น่าจะเป็นเอลมากกว่านะพี่เอกนะ
ฮะปุ๊กปิ๊กนายว่าพี่เอกวาดรูปเอวงั้นเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยซานต้าเลยคุณลุงซานต้าดูดิดูแก้มก่อน
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ
จริง
โอ้น่ารักจังเลยงั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวให้เพื่อนทายว่าพี่ฝนวาดรูปอะไร
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่เอกจะต้องรีบวาดคุณลุงซานต้าให้เสร็จเร็วๆซะแล้ว
อ๋อตอนนี้วาดไปถึงไหนแล้วเนี่ย
กำลังระบายช่วงตัวก่อนอยู่เนี่ย
ฮะระบายชุดแล้วงั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกไม่วาดเส้นทับแล้ววาดระบายไปเลยแล้วกัน
อ๋อตอนนี้เรากำลังแข่งวาดรูปเร็วไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตอนนี้เพื่อนๆของเราวาดรูปไปถึงไหนแล้วนะนะ
นั่นน่ะสิอยากเห็นเหมือนกันว่าเพื่อนๆวาดเป็นแบบไหนนะ
นี่ตอนนี้พี่ฝนก็กำลังวาดช่วงเสื้อผ้าช่วงตัวเหมือนกันให้ทายให้ทายว่านี่คือใคร
ฉันก็บอกแล้วไงว่าคุณลุงซานต้าน่ะ
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายอย่าไปบอกเขาสิเดี๋ยวเพื่อนเรารู้นะ
ฉันเดินไปดูของเพื่อนๆมาแล้วนะพี่ฝนนะ
เดินไปดูที่รูปภาพของเพื่อนๆงั้นเหรอ
ถูกต้องมีคนวาดเป็นเหมือนต้นไม้อะไรบางต้นด้วยนะ
ต้นไม้อะไรบางต้นนายหมายความว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
แสดงว่าเขาวาดต้นคริสต์มาสนะสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแย่แล้วกำลังจะหมดเวลาเพราะฉะนั้นพี่ฝนตอนนี้จะต้องมีสมาธิขั้นสูงเรากำลังจะวาดเข็มขัดแล้วก็จะต้องมีอันนี้ด้วย
อะไรอะพี่ฝน
นี่ไงจะต้องมีที่ใส่ของขวัญ
แล้วสิบวิมันจะวาดทันที่ไหนอะ
เดี๋ยวระบายสีไปก่อนนับถอยหลังห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
หืบมาแล้วคนแรกพี่ฝนเลยเหรอ
เออนี่ของพี่ฝนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ให้ทายว่าพี่ฝนวาดรูปอะไร
แบบนี้ก็คุณลุงซานต้าอยู่แล้วแหละ
<laughs> ทำไมทุกคนรู้กันหมดเหรอ
ก็คุณลุงซานต้าเท่านั้นที่ใส่ชุดแบบนี้
เฮ้ออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนอู้ เขายังวาดไม่เรียบร้อยเลยนะมีขาแต่ว่าถุงเท้ายังวาดไม่ครบนะ
อ๋อของพี่เอกเองอ่ะ
ฮะนี่รูปของพี่เอกงั้นเหรอ ว้าวรูปนี้ต้นคริสต์มาสอย่างสวย
มีสวยกว่านี้อีกเมื่อกี้ฉันไปแอบดูมา
โอ้มีสวยกว่านี้อีกงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันให้รางวัลเพื่อนนี่ก่อนก็แล้วกันโอ้โหทุกคนนี่วาดอย่างสวยกันหมดเลยแต่แบบว่าพี่ฝนคิดว่าเขากำลังจะวาดรูป snowman แต่วาดไม่ทันน่ะนะ
ใช่แล้วเขาว่า snowman เนี่ยพี่เอกจำได้
แล้วก็อันนี้อือหืออย่างสวยเลยนะมี Frozen ด้วยน่ารักจังเลยเดี๋ยวขอให้คะแนนก่อนนี่คนนี้ก็คุณลุงซานต้าแน่นอน
วาดออกมาเหมือนของพี่เอกเลยอะเนี่ย
เหมือนคุณลุงซานต้าของจริงเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหมดเวลาแล้วเหรอ โอ้ตอนนี้เขากำลังจะประกาศผลหนึ่งสองสามพี่ฝนได้ที่สองอ่ะ
โหพี่เอกไม่ติดเลย
โอ้เพื่อนๆที่เขาวาดรูปคริสต์มาสนี่แบบน่ารักสุดยอดไปเลยนะ
อืมจริงด้วยนะเขาวาดได้ที่หนึ่งที่สองที่สามกันนะ
โอ้น่ารักจริงๆเลยแต่แบบว่าพี่ฝนก็ติดที่สองเหมือนกัน
พี่เอกไม่ติดเลยอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาวาดกันใหม่ยังมีอีกหลายตา
ต่อไปเขาจะให้วาดรูปอะไรกันเนี่ย
ต้องลองดูก่อนแต่อยากจะบอกว่าเพื่อนเขาวาดสวยกันจริงๆเลยทุกคน
จีราฟเนี่ยนะ
ถูกต้องรูปต่อไปคือยีราฟ
แล้ววาดยังไงเนี่ยยีราฟเนี่ย
อ๋อก็นี่ไงวาดคุณยีราฟที่มีแบบว่าตัวสีเหลืองแล้วก็มีลายจุดๆสีน้ำตาล
พี่เอกเขาให้วาดยีราฟนะ
เอาก็นี่ไงคุณยีราฟไง
พี่ฝนก็เหมือนกันเขาให้วาดยีราฟ
<laughs> ทำไมอ่ะนายมองเหมือนไดโนเสาร์เหรอ
ฉันว่าเหมือนแบคคิโอซอรัสยังไงไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวก่อนแบคคิโอซอรัสนี่คืออะไรนะ
อ๋อไดโนเสาร์คอยาวไงพี่ฝน
ฮะไดโนเสาร์คอยาวเหรอ
เขาอาจจะเป็นญาติกันก็ได้
เออเออใช่จริงด้วยเขาอาจจะเป็นญาติกันของจริงไหนพี่เอกวาดไปถึงไหนแล้วนะ
<laughs>
<laughs> โอ้โห ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยพวกเรา
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกทำลายให้สวยๆก็สวยๆแล้ว
ฮะเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ใกล้คริสต์มาสโอ้ไม่ใช่สินี่คริสต์มาสใช่หรือเปล่างั้นเอาอย่างนี้เราวาดคุณยีราฟที่เป็นแบบคริสต์มาสดีไหมอ่ะ
พี่เอกก็ตั้งใจว่าจะวาดแบบนั้นล่ะนะ
อ๋อพี่เอกกำลังจะทำอะไรอยู่งั้นเหรอ
ก็กำลังจะใส่หมวกคริสต์มาสให้อะดิ
ฮะใส่หมวกคริสต์มาสงั้นเหรอ
แล้วอย่างนี้จะไม่กลายเป็นกวางเรนเดียร์เหรอเนี่ย
ฮะไม่ใช่อันนี้คือยีราฟเลนเดียร์
ยีราฟเรนเดียร์
งั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนได้ตัวอย่างแล้วขอไปวาดมั่งดีกว่า
เอาเลยพี่ฝนวาดเลย
เน่พี่ฝนวาดเท่หรือเปล่า
ฉันว่าทำไมคล้ายๆหอยทากเลยอ่ะ
<laughs> คล้ายๆคุณสเนลงั้นเหรอ
ใช่แล้วถ้ามีข้างหลังนี่ใช่
<laughs> เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กฉันกำลังจะวาดอันนี้อยู่หมวกคริสต์มาส
อืมถ้าทางพี่ฝนจะต้องแพ้พี่เอกแน่นอนคราวนี้
แพ้ได้ไงนะฉันวาดเขาที่อยู่ด้านในหมวกเนี่ยฉันละเอียดอ่อนนะ
แล้วใครเขาจะไปเห็นเขาที่อยู่ข้างในหมวกอะ
<laughs> เพื่อนนี่ไงเพื่อนก็กำลังดูพี่ฝนวาดอยู่นะน่ารักมะล่ะ
โอ้โหพี่ฝนวาดเขาเข้าไปในหมวกเนี่ยนะ
แต่จะว่าไปนี่หางนี่เขาวาดยังไงอ่ะ
หางวาดยังไงงั้นเหรอ
ใช่วาดยากเหมือนกันพี่เอกวาดไปถึงไหนแล้วงั้นเหรอ
ไม่มีอะไรทำก็เลยมานั่งตัดเส้นเล่นอยู่เนี่ย
ฮะตัดเส้นด้วยงั้นเหรอ
นี่ไงตัดให้เป็นเส้นเลย
โอ้ยอย่างเท่เลยพี่ฝนยังวาดหางไม่ได้เลยทุกคน
พี่เอกฉันว่ามันไม่ใช่ยีราฟแล้วล่ะนะตัวเนี้ย
แล้วคืออะไรงั้นเหรอพวกเป็ก
ฉันว่ามันแปลกๆอธิบายไม่ถูกอะ
<laughs> เป็นไดโนเสาร์คอยาวหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะพี่ฝนดูเหมือนพี่เอกจะวาดออกมาคล้ายๆกับ
คล้ายๆกับอะไรนะพวกเป็กรีบพูดมาเร็วเข้า
คล้ายๆกับกวางเรนเดียร์ที่คอยาวๆขึ้นมาน่ะ
<laughs> น่ารักจังนี่พี่ฝนกำลังวาดแก้มอยู่โอ้โอ้แย่แล้วหมดเวลา
หมดเวลาแล้วเหรอ
อ่ะแล้วนี่พี่ฝนเป็นคนแรกเลยงั้นเหรอ
พี่ฝน นี่วาดรูปอะไรวะ
<laughs> วาดรูปยีราฟโห นี่ใครวาดมาเนี่ย
นี่ฝีมือของพี่เอกเอง
ฮะนี่พี่เอกวาดยีราฟออกมานี่น่ารักมากเลยเดี๋ยวขอให้คะแนนก่อนก็แล้วกัน โอ้โห เพื่อนก็วาดมาอย่างสวยเลยทำไมวันนี้เพื่อนเราวาดกันสวยจังอ่ะ
ใช่แล้วโอ้โหนี่วาดแบบละเอียดมากเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ฝนให้คะแนนเต็มเลยคนต่อไปนี่คนนี้ก็สวยเหมือนกันนะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนเขาประกาศผลแล้วแฮะ เฮ้ <laughs> พี่ฝนชนะเฉยเหรอ
แล้วพี่เอกแพ้ได้ไงเนี่ยได้ที่สามเฉย
ฮะพี่เอกได้ที่สามนะเนี่ยดูสิคะแนนไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่แบบว่าพี่ฝนเป็นฝ่ายชนะ
แตกต่างนี่พี่ฝนได้ที่หนึ่งอะ
<laughs> ก็พี่เอกได้ที่สามแต่คะแนนต่างกันแค่คะแนนเดียวเองนะ
แต่ว่าของพี่เอกมีพื้นหลังด้วยนะดูดิ
ของพี่ฝนก็มีอันนี่ไงมีเขาอ่ะ
เออไอพี่เอกไม่ต้องเถียงเขาหรอกยังไงเขาก็ชนะไปแล้ว
<laughs> รูปต่อไปจะต้องวาดรูปอะไรกันนะ
มาแข่งกัน
นี่สมายยิ้มงั้นเหรอ
ให้เราวาดรูปยิ้มแล้วจะวาดยังไงให้ยิ้มเนี่ย
อ๋อพี่ฝนรู้แล้ว
อืมวาดแต่ฟันเลยได้ไหมอะ
วาดไม่ยากเลยทุกคนวาดรูปยิ้มแบบนี้ชอบมากแหละ
แล้วพี่ฝนจะวาดแบบไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวให้ถ่าย
ฉันว่าพี่ฝนวาดตัวเองแหง
เดี๋ยวก่อนพวกพี่ฉันยังไม่ได้บอกอะไรสักอย่างเน่เน่เริ่มมีผมแล้วผมผม
อ่ะฉันเห็นต้องจะจับแปรงสีแดงแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนไม่ใช่เดี๋ยวฉันให้เพื่อนทายก่อนพวกพี่
งั้นก็เป็นคนอื่นก็ได้
อ่ะเป็นใครนะ
ใครดีล่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเนี่ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าเห็นฟันเนี่ยนายจะรู้แน่นอนว่าฉันกำลังวาดใครอยู่
เห็นฟันเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเห็นรอยยิ้มต่างหากล่ะปุ๊กปิ๊ก
ตั้งใจวาดแข่งกันเข้านะทั้งสองคนนะ
ตอนนี้ฉันกำลังจะวาดดวงตาเปล่งประกายอยู่นะ
โอ้โหเปล่งประกายน่าดูเลยนะเนี่ย
นี่ตกลงนายชมฉันอยู่ใช่หรือเปล่าปุ๊กปิ๊ก เน่เน่เน่มาดูทางนี้ก่อนนี่ฟันสวย
<laughs> ชัดเลยฟันสวยยิ้มใส
<laughs> น่ารักใช่หรือเปล่าป่านนี้นะพี่เอกเขาวาดรูปไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวฉันเดินไปดูก่อนดีกว่านะ
นี่ต้องใช้สมาธิสูง
<laughs> เดี๋ยวก่อนนั่นใครนะ
แพ้เยอะแล้วไม่ได้ต้องใช้สมาธิสูง
ใครกันนั่นน่ะ
ไม่บอกไม่บอกตอนนี้อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุย
ไม่บอกด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วกำลังใช้สมาธิขั้นสูง
อ๋อตอนนั้นตอนนี้กำลังจะวาดอันนี้อยู่เขาเรียกว่าคิ้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ววาดคิ้วเดี๋ยวไม่ทันอย่าอย่าเพิ่งชวนคุยอย่าเพิ่งชวนคุย
อ๋ออันนี้ก็คือดวงตาเปล่งประกายแน่นอน
นี่พี่เอกจะต้องชนะให้ได้
แล้วก็จะต้องมียิ้มกุ๋งกิ่ง
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวก่อน
อ่ะไม่ทันแล้วงั้นเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะพี่ฝนกำลังอันนี้อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะระบายสีผมนะ
โอ้ ไม่ได้การละต้องรีบวาดยิ้ม
ยิ้มกุ๋งกิ่งมายังอ่ะ
ยิ้มกระชากใจ
<laughs> วาดรูปยิ้มไปแล้วใช่หรือเปล่า
วาดรูปยิ้มแล้ว
เนี่ยตอนนี้พี่ฝนก็กำลังวาดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวให้ทายนะนี่วาดไข่
อันนั้นก็ต้องเป็นหูฟังสีชมพู
อาหูฟังสีชมพูอย่างน่ารักเนี่ยเพื่อนทายไม่ถูกแน่นอนว่านี่พี่ฝนวาดใครอยู่
อ้าวตามสบายเลย
<laughs> เน่โอ้โหวาดได้ออกมาแบบสวยจังล่ะ
เหมือนพี่เอกจะไม่คุยกับพวกเราแล้วนะพี่ฝนนะ
ไม่เป็นไรนี่พี่ฝนเมียนี่ด้วยเขาเรียกว่าที่ทาดวงตาให้เปล่งประกาย
อ๋อแบบนี้นี่เอง
แล้วหลังจากนั้นนะฉันจะต้องทาแก้มด้วยแก้มแก้ม
ทาแก้มคืออะไรอ่ะ
นี่ไงทาแก้มสดใส
อ๋อที่เป็นสีชมพูเหรอ
<laughs> น่ารักจังแหละโอ้ใกล้จะหมดเวลาแล้วนี่อยากจะบอกว่าเวลาเหลือมากล่ะ
เวลาเหลืองั้นเหรอพี่ฝน
ใช่เวลาเหลือเฟือเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลงเส้นก่อนดีกว่า
โอ้แต่ของพี่เอกไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูท่าทางจะลงเส้นไม่เรียบร้อยงั้นเอาอย่างนี้ แบบนี้ก็แล้วกัน
แบบนี้พอแล้วเหรอพี่ฝน
พอแล้วเอาละนะประกวด
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยว
<laughs> อันนี้ใครนะพี่ฝนไม่ค่อยแน่ใจโอ้แต่แบบว่าว่าสวยเหมือนกันแฮะ
เวลาไม่พอ
เวลาไม่พอเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
ฮะแสดงว่ารูปเมื่อกี้นี้เป็นรูปของพี่เอกแน่นอน
ใช่เลยเห็นนั่งวาดไม่สนใจใครเลยอ่ะ
<laughs> เพื่อนคนนี้วาดรูปน่ารักจังยิ้มกระชากใจมากล่ะ
เพื่อนวาดออกมาสวยมากเลยนะเนี่ย
นี่นี่นี่คนนี้ใครงั้นเหรอ
ชัดเจนเลยว่าใคร
<laughs> มีตาเปล่งประกายแล้วก็ยิ้มกุ๋งกิ่งน่ารัก
อ่าให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่ฝนนะ
ให้คะแนนแล้วงั้นเหรอ
นี่อะไรเนี่ย
ฮะอันนี้คือยิ้มยิ้มน่ารักไง
ฉันว่านี่ก็สวยดีนะทุกคนนะ
ใช่แล้วอันนี้สวยมากเลยแล้วก็คนต่อไปต้องให้คะแนนเยอะๆหน่อยนะ
ใครกันนะ
โอ้อันนี้น่ารักมากๆเลยนะ
อันนี้เหมือนอีโมจิที่เราใช้ส่งกันเลยอ่ะ
ฮะสมายงั้นเหรอ
ใช่เนี่ยแหละสมายของแท้
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเขากำลังจะประกาศผลแล้วแฮะ
ผลที่ออกมาคือ
อ๋อพี่ฝนได้ที่สาม
โอ้ยพี่เอกตกรอบ
<laughs> ไม่เป็นไรทุกคนทุกคนตั้งใจวาดแล้วก็น่ารักกันมากเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย